YuzuBux มีบริการ gift game pass map ต่างๆในเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น arise crossover Blox Fruits และแบบสุดฮิตอื่นๆอีกหลาย map และยังมีบริการเติม Robux แท้และ Robux แบบกลุ่ม สามารถเข้าไปเติมได้ที่หน้าเว็บ yuzubux.com ร้านเปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย ส่วนลิงก์เพจเนี่ยเดี๋ยวพี่ปักไว้ให้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับผมก็สำหรับ Arise part นี้ไม่มีอะไรมากครับ พี่แค่จะมาบอกว่าตอนนี้ meta เปลี่ยนแล้วนะ ซึ่งหลายคนที่เล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยมันจะมี2 meta เนาะที่มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะไม่ว่าจะเป็นดาบแล้วก็เงานะครับ ซึ่งพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นสายดาบมาโอ้โห น่าจะติด meta มากี่ patch แล้วทุกคน มีใครพอจำได้ไหมน่าจะประมาณ 5ป่ะถ้า 5 patch เนี่ยก็ประมาณเดือนกว่าๆนะ ซึ่งมันนานมากนะครับ ตอนนี้ meta เนี่ยเปลี่ยนเป็นเงาแล้ว ซึ่งเงาเนี่ยโหดกว่าดาบเยอะมากๆ พี่บอกเลยประมาณโอ้เกือบ 10 เท่าได้เลยนะ คือ damage มันพุ่งมากนะครับ ก็เหมือนเดิมนะทุกคนทุกครั้งที่ meta มีการเปลี่ยนนะครับ พี่ก็จะมาทำคลิปแบบนี้แหละ ให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าเราใช้ของอะไรยังไงบ้างนะครับ จะได้ไม่ต้องไปอัพผิดอัพถูกกันเนาะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับว่ามันมีอะไรบ้างที่ทำให้เงากลับมาติด meta อีกครั้ง ก็ของหลักๆเลยนะทุกคนที่ทำให้เงาเนี่ยกลับมาติด meta เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็นที่เงาตัวนี้ครับที่เป็นอีเวนต์ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาเนาะนี่เป็นเงาตัวนี้เลยนะครับระดับ U Limited เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เช่นกันนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะ คือระดับของเขาเนี่ยคือ HR บวกครับ คือถ้าแลก2ตัวนี้ได้เนี่ยคือคุ้มมากเลยนะ เรามาดูเงาที่เป็น meta กันทุกคนนี่ก็คือตัวนี้เลยนะครับ2ตัวนี้ต้องใช้คำว่า 2 ตัวเนาะเป็นระดับราชานะครับผมนี่เป็นเงาที่เป็นระดับ U Limited นะระดับพิเศษนะครับซึ่ง damage ที่เขาทำได้ทุกคนดูดิมันขึ้นมา 200 กว่า CE อ่ะแล้วก็อันนี้พี่ทำมาสุดแล้วนะ ย้ำว่าอันนี้พี่ฟาร์มของมาทุกอย่างแล้ว damage พี่ตันอยู่ประมาณนี้นะครับก็นี่เลยเอนชาร์จทำมาสุดนะครับนอกจากเจ้า2ตัวนี้ตัวอื่นๆก็ damage พอๆกันนะทุกคนนี่อย่างตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวที่พี่หาได้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวพี่บอกก่อนนะครับว่า patch เนี้ยเงามันสามารถทำได้สูงสุดคือ rank UR บวกนะครับก็คือเนี่ย rank นี้ UR บวกนะไม่รู้ว่า patch หน้าจะทำเพิ่มได้หรือเปล่านะครับก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะพี่คิดว่าพี่จะไปหาเงาของเจ้าตัวชั้น700อยู่ครับซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันอยู่ชั้นที่675นะก็ดีที่สุดที่พี่สามารถหาได้นะครับ damage ก็ไม่ได้เบานะเดี๋ยวเรามาดูของต่างๆกันทุกคนว่าเขาเล่นอะไรกันนะครับสำหรับสายเงาอย่างแรกเดี๋ยวพี่พาไปดูในเรื่องของฉายากันเลยย้ำว่าฉายาคู่จะดีที่สุดนะครับสำหรับสายเงาเนาะ damage จะได้สูงมากฉายาแรกนะครับเป็นฉายา sup เนาะเขาใช้เป็นเจ้าตัว Dragon Slayer ตัวนี้ครับผมก็สำหรับฉายาหลักนะครับทุกคนก็จะเป็นฉายาลับนะ <laughs> ฉายาลับเนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ยทำคลิปลงให้ตอนนี้พี่พยายามทำรูปให้มันแบบว่าเข้าใจง่ายอยู่นะคือพี่พยายามทำรูปแล้วก็ทำแยกส่วนให้อยู่นะครับเดี๋ยวคลิปเนี่ยอาจจะลงหลังจากคลิปนี้แหละก็ไม่นานครับทุกคนเดี๋ยวเราจะสามารถดูได้เลยเนาะก็นี่นะครับฉายาที่เขาใช้กันก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยฉายาลับที่ได้มานะครับก็บวกค่อนข้างที่จะเยอะหลังจากที่ตั้งนี่ออร่าจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะค่อนข้างที่จะเท่นะครับพี่ขอวนกลับมาที่เรื่องเงานิดนึงพี่ลืมบอกนะครับเงาของ patch นี้นะทุกคนที่เป็น beta อยู่นะครับมันติดตั้งได้ทั้งหมด37ตัวนะต้องติดตั้งเงาได้37ตัวเท่านั้นนะครับไม่งั้น damage มันจะหายนะก็มีประมาณนี้เลย37ตัวเอ้ยพี่ลืมติดตั้งไปตัวหนึ่งปะเนี่ย ลืม นี่ก็ต้อง 37 ตัวประมาณนี้นะครับสำหรับเงาเนาะในส่วนต่อไปครับในเรื่องของ Accessory เนาะหรือว่า Artifact นั่นเองนะครับก็จะใส่ตามนี้เลยนะสำหรับสายเงานะครับก็จะมีเจ้าตัวชุดเกราะตัวนี้นะครับพี่ก็ทำ level max มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะบวกมา132ครับนาฬิกาทรายครับนี่บวกมา200เจ้าตัวผ้าคลุมครับประมาณนี้แล้วก็นี่เลยก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเซตเนาะแล้วก็ใครที่อยากดูแบบเซตเต็มๆเนี่ยพี่โพสต์ไว้ให้อยู่นะไม่ว่าจะเป็นใน Discord นะครับ TikTok หรือไม่ก็YouTube นะครับในโพสต์เลยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับผม relic ของสายเงานะครับจะติดตั้งได้ทั้งหมด 24 อันนะครับก็เซตตามนี้เลยสามารถกดมาที่ตรงนี้แล้วก็เจ้าตัว Shadow Level ได้เลยนะครับนี่มันก็จะนับอันไหนที่ดีที่สุดให้ขึ้นข้างบนนะครับผม relic ส่วนใหญ่นะทุกคนจะได้จากเจ้าตัวอีเวนต์ล่าสุดมากกว่านะครับนี่สังเกตเลยนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเจ้า relic ตัวนี้เนี่ย1 2 3อ่ะ4ป่ะ แล้วก็อะไร5เนี่ย6เดี๋ยวพี่ลองนับดูว่ามีกี่อันเนี่ย7 8ก็เกือบครึ่งหนึ่งอ่ะทุกคนได้จากอีเวนต์นี้หมดเลยนะครับเป็นอีเวนต์ใหม่ล่าสุดเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเฉลี่ยไปนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวปราสาทนรกนะครับแล้วก็ดันทะเลทรายก็มีนะแจมมาบ้างนะครับปราสาทอสูรก็มีประมาณนี้นอกนั้นก็นี่แหละครับตามนี้เลยอีเวนต์ยักษ์อีเวนต์ยักษ์นี่ก็ต้องใช้อยู่นะนี่อย่างตัวนี้นะครับอีเวนต์ยักษ์เนาะถัดไปครับในเรื่องของเจ้าตัว stat นะ stat เนี่ยสามารถทำตันได้อยู่ที่ 4,575 นะครับแต่ว่าต้อง rebirth 50 เท่านั้นนะอันนี้คือ rebirth ตันของ patch ปัจจุบันนะครับเลเวลเราจะไปตันอยู่ที่ 2,350 นะครับ stat เนี่ยพี่ก็เล่นตามนี้เลยจะเป็น Shadow Power นะครับใส่ยัดไปเลยเนาะนอกนั้นก็ Shadow Agility เนี่ยคือความเร็วของเงานะครับพี่แนะนำว่า 200 บวกนะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องเอา 500 แบบพี่นะ 200 ก็ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ระยะของเงาเนี่ยน่าจะเอาสูงๆไว้ก่อนนะพี่ก็เน้นไปที่ประมาณ 3,000 นะครับมาดูที่ talent พี่ใส่อะไรบ้างครับก็ตามนี้ได้เลยนะจากเลเวล0เนี่ยจนถึงเลเวล225นะครับพี่ใส่เป็นสายเงาหมดเลยเนาะแล้วก็เลเวล300ถึง375นะครับพี่ใส่เป็นสาย3นะก็จะเป็น relic แล้วก็ฉายาคู่นะครับถัดไปก็จะเป็นเลเวล450ถึง600นะทุกคนก็จะเป็นสายเงานะครับผมแล้วก็จะมี675แยกมาเป็น relic 1อันนะ แล้วก็จะเป็น750สายเงาครับ825 relic อีก1นะ แล้วก็900ครับถึง1050ก็จะเป็นสายเงาแล้วก็1125ครับเป็น relic ก็สามารถดูตามได้เลยนะแล้วก็ 1,200 ครับจนถึง 1,400 เป็นสายเงาเนาะแล้วก็สลับฟันปลามาเลยทุกคนตั้งแต่เลเวล1550 จนถึง 2225 นะทุกคนก็สลับไปเลยครับ relic เงา relic เงา relic <laughs> สลับฟันปลามาเลยนะครับสำหรับ talent เราก็มีประมาณนี้เลยครับแล้วก็มาดูขุนพลเงาของพี่จงตื่น นี่เป็นไง ขุนพลเงาทั้งหมดนะครับ37 ตัวของเราอยู่ตรงนี้เลยนะพี่บอกเลยว่ามีแต่ตัว god god ทั้งนั้นนะครับ
และสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย PPP123 เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด 24 ชั่วโมงก็ แอปนี้เลย UgPhone ลิงก์อยู่ใต้ description
เดี๋ยวพี่จะลองวัด damage DPS ให้ดูนะทุกคนว่าระหว่างเงากับดาบเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนนะ เงาเนี่ยพี่ก็จะเอาแค่ตัวเดียวเหมือนกันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปขี้โกงกันเนาะเออดาบยังใช้แค่ดาบเดียวเลยเงาก็ต้องใช้แค่อันเดียวเหมือนกันนะ แต่จริงๆเนี่ยเงามันติดตั้งได้ 37 นะเออแต่ว่าพี่จะวัดให้ดูนะครับ one on one ไปเลยเนาะมาดู damage DPS กันครับสำหรับเงานะครับ damage DPS ทำได้สูงสุดอยู่ประมาณ 850ป่ะเมื่อกี้พี่เห็น 854อ่ะ 854 CE ครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของดาบดีกว่านะว่าดาบของพี่ทำได้เท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดาบพี่ขออนุญาตมา <laughs> re stat ก่อน เออดาบต้อง re stat นะ นี่ลงทุนให้ดูเลยครับ จะได้รู้ๆกันไปว่ามันห่างกันแค่ไหนนะ เออเดี๋ยวพี่ลงทุนให้ดูเลย ดาบเอาประมาณนี้แล้วกัน ก็ตอนนี้ใส่ stat ดาบมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน มาดู relic ครับ เดี๋ยวหาว่าพี่โกงนะ อันนี้จะเป็น relic สายดาบนะครับที่ใส่ได้นะปัจจุบันนะนี่เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะ relic สายดาบนะครับ แล้วก็ accessory ดาบจะใช้เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ฉายาพี่ก็ติดตั้งเป็นฉายาคู่เหมือนกันครับ ฉายาเนี่ยใช้เหมือนเงานะทุกคน 2 อันเนี่ยใช้เหมือนเงาเป๊ะเลยนะครับ ประมาณนี้ มาดู damage ดาบครับอยู่ที่เท่าไหร่ <laughs> ดาบเนี่ยจะเป็นวงนี้นะ ดาบเป็นวงนี้นะครับ damage ดาบที่ทำได้นะครับ อยู่แค่ 497.76 BY ทุกคน ยังไม่ข้าม B เลยครับ <laughs> อันนี้คือดาบที่ทำมาสุดๆแล้วนะ ยังไม่ข้าม B เลยนะ ซึ่งเงาเนี่ยแค่ตัวเดียวเนี่ยไป C แล้วนะครับ CE แล้วด้วย อันนี้เพิ่ง BY นะครับ ค่าต่อไปเนี่ยจะเป็น BZ นะ เออพูดถึงดาบทุกคนพี่ลืมบอกไปนะครับ เงาเนี่ยยังต้องใช้ดาบอยู่นะ เป็นดาบที่มีค่า stat ที่บวกเจ้าตัวShadow ได้เพิ่มนะครับ ก็คือใส่ gem ไปเนาะนี่ พี่ใส่เป็นดาบนี้นะครับ ก็คือ gem ม่วงเนาะ มันจะบวก Shadow Power มาอีก 240 นะ อันนี้พี่ลืมบอกไป sorry ด้วยนะน้องชาย เออ อันนี้ก็จะเป็นดาบที่ช่วยให้เงาเนี่ย damage เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะ พี่ใส่เป็นดาบนี้ไปเนาะ มาถึงดาบหลักกัน ก็อย่างที่พี่ได้บอกไปนะครับว่า damage อยู่แค่นี้เองทุกคน อันนี้แค่นี้จริงๆ อันนี้ทำสุดแล้วนะ ไม่ใช่ว่าพี่ทำไม่สุดนะครับทำสุดแล้ว ก็มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดู damage DPS ดาบกันเลยครับว่าห่างจากเงามากแค่ไหน สังเกตนะทุกคน เนี่ยคืออันนี้คือ damage DPS สูงสุดของดาบแล้วครับ อยู่แค่ประมาณ 190 ครับ 192 เมื่อกี้ BZ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับดาบเนาะสาเหตุที่ทำให้พี่รู้ว่าทำไม patch มันถึงเปลี่ยนนะ ตอนแรกเนี่ยพี่ก็ดันเจ้าตัวนี้ปกติเลยทุกคนก็เป็นเจ้าตัวปราสาท 1,000 ชั้นเนาะซึ่งดาบพี่เนี่ยดันตอนนั้นนะพี่ดันได้สูงสุดเนี่ยคือชั้นที่ 625 ทุกคนแล้วมันหนืดมากเลย แต่ว่าพอพี่มาดู top board ตอนนั้นนะ top board ยังอยู่ประมาณ 700 แล้วอะ่ะ พี่เลยงงว่าเอ้ย เขาใช้ปูหรือเปล่าทำไมเขาไป 700เออพี่ก็เลยไปถามน้องใน Discord นะครับว่าตอนนี้มันดาบหรือเงานะ ซึ่งน้องตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเงาครับพี่ <laughs> ต้องเป็นเงาเท่านั้นเออพี่ก็เลยให้น้องเนี่ยหาข้อมูลมาให้นะครับว่าเงาเนี่ยเขาใส่อะไรมาบ้างนะครับ พี่ก็นั่นแหละทำตามน้องที่บอกนะครับ แล้วก็มาทำคลิปให้ดูเนาะว่ามีเงาอะไรบ้างนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย